ครับผมเอก Akponential ครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว Bluetooth Keyboard แบบพกพาที่สามารถพับได้เล็กๆ แล้วก็เบาเหมาะสำหรับใช้ข้างนอกอะไรเงี้ยครับ ก็ตัวนี้สามารถที่จะใช้กับแท็บเล็ตก็ได้ iPad ก็ได้ หรือว่าใช้กับมือถืออะไรก็ตามก็ได้ Android ก็ได้ หรือว่า iOS ก็ได้ คือผมเป็นคนไม่ชอบเคสที่เป็นแบบติดกับพวกแท็บเล็ตแล้วก็เป็น Keyboard ด้วย เพราะว่าคือบางคนอาจจะชอบเพราะว่าให้เป็นเคสแล้วก็ติด Keyboard ด้วยเวลาจะพิมพ์ง่ายๆ แต่ผมไม่ชอบงั้นเพราะบางทีคือเวลาผมใช้พวกอย่าง iPad เนี้ยที่ไม่ได้ใช้ Keyboard ถ้าเราใส่เคสที่มี Keyboard มันก็ต้องเหมือนถือ Keyboard ไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะเกะกะ ผมชอบที่เป็นเคสเปล่าๆแล้วก็แยก Keyboard เอ่ออย่างนั้นมากกว่า แต่ถ้าแบบเอา Keyboard บลูทูธแบบเต็มๆอะไรเงี้ยผมมีอยู่ก็รู้สึกเอ๊ะมันก็ใหญ่ไปอะไรเงี้ยเลยอยากลองหาตัว Keyboard ที่มันแบบเล็กๆ เป็นแบบ mechanical แบบพับได้เจ๋งๆ แล้วยังพิมพ์ได้ดีด้วย ก็เดี๋ยววันนี้พาไปดูครับ ผมมี ห้า อย่างมี ห้า ตัวมาลองเล่นวันนี้ เดี๋ยวตัวไหนดียังไง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ ครับ อย่างแรกก็เดี๋ยวพาไปดู Form Factor หน้าตาการพับ แล้วก็จุดเด่นของมันคร่าวๆแล้วกัน ห้า ตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยผมพยายามเลือกให้มันมีจุดเด่นที่ต่างกัน แล้วก็จะลองดูว่าแบบไหนมันดีที่สุดนะครับ ตัวแรกก็ยี่ห้อ Targus รุ่น เอ เค เอฟ ศูนย์ศูนย์สาม ครับ เป็น Form Factor ที่ดีมาก ผมชอบมากก็คือเบาแล้วก็แบนมากเวลาพับ ตัว Keyboard เนี่ยจะพับเป็นแบบแนวกลาง แต่ก็จะมีมุมเอียงเข้าหากันหน่อย เวลากางออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะแบบเวลาเราวางมือพิมพ์เนี่ย มันก็จะเป็นแบบมุมเอียง เขาบอกเพื่อความเป็น ergonomic เดี๋ยวมันจะ ergonomic ไหม เดี๋ยวลองไปฟังผมรีวิวต่อไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้วัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นแบบพรีเมียม แต่ว่าจริงๆเป็นพลาสติกหมดนะ คือข้างหลังเนี่ยจะเป็นพลาสติกแบบด้าน เพื่อที่ว่าเวลาเราวางกับพื้นเนี่ยหรือวางบนโต๊ะเนี่ย เวลาเราพิมพ์ไปมันจะไม่ค่อยถ่ายไปมากอะไรเงี้ย ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพลาสติกแบบแข็ง แล้วก็เออผมว่ามันพรีเมียมมากเลยนะ ตัวนี้เบาที่สุดละในทุกตัวที่ผมมีก็คือแค่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกรัมแค่นั้นเอง ตัวต่อไปตัวที่สอง ยี่ห้อ BOW ครับ B O W แล้วก็รุ่น ศูนย์เก้าเก้า บี ครับ ตัวนี้เนี่ยตอนผมซื้อเนี่ยผมว่ามันมันดูดีมาก มันเป็น mechanic เนี่ยที่มันมีการพับแบบเท่ๆ เป็น สาม ท่อนแบบแนวแนวนอน แล้วก็จุดเด่นตัวนี้เลยก็คือมี backlight สามารถเปลี่ยนสีตัว backlight ของ Keyboard ได้ สาม สี แล้วก็มีเคสนะครับ ซึ่งเคสเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เก็บตัว Keyboard ได้ แล้วพอกางออกมาเนี่ยก็สามารถใช้เป็นที่ตั้งในการวางอุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมต่อได้ ก็ดีไซน์มาค่อนข้างเจ๋ง แต่ตัวนี้เนี่ยก็คือหนักที่สุดในทั้ง ห้า ตัวที่ผมมีแล้ว ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กรัม อันนี้รวมเคสด้วยนะครับ ตัวต่อไปก็คือยี่ห้อเดียวกัน ยี่ห้อตัว BOW ก็คือ B O W BOW แต่ว่ารุ่นก็คือ หนึ่งเก้าเก้า บี ตัวนี้เนี่ยคือตัวเล็กที่สุดละที่ผมจะรีวิวในวันนี้ แต่เล็กเนี่ยผมว่ามันก็ยังเล็กที่พอจะพิมพ์ได้แบบเต็มนิ้วมืออะไรเงี้ย ตัวนี้หนักแค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัม ก็หนักกว่าตัวตัวแรกนิดหน่อย ตัว Targus นิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้หนักมาก ตัวนี้พับ สาม ท่อน แต่พับแบบแนวตั้งนะครับ mechanic แล้ววัสดุเนี่ยดีไซน์มาแบบดีมาก หลังเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพลาสติกแข็งแบบพรีเมียมมากๆ ตอนพับเนี่ยจะรู้สึกปึกมากเลย เพราะว่าใช้แม่เหล็กในการ snap แล้วก็แม่เหล็กมีตำแหน่งเยอะๆมาก เวลา snap ก็จะแบบปึกมาก นอกจากนอกจากมีแม่เหล็กเนี่ย ตรงกลางก็จะมีเหมือนไอ้ส่วนที่จะพับเนี่ยมีสปริงด้วย เวลาเรากางเนี่ยมันจะรู้สึกว่าให้มีแรงสปริงมาช่วยเราดันออกอะไรเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าพรีเมียม ตัววัสดุเนี่ยผมว่าดีที่สุดเลย ตัวดีไซน์ผมว่าก็ดีที่สุดเลยตอนพับเนี่ยแบบรู้สึกมากๆ ตัวเนี้ยผมเคยทำคลิปสั้นๆใน TikTok หรือใน Reels ด้วย มีคนดูเป็นหมื่น คือผมว่า mechanic เนี่ยตัวนี้น่าสนใจมาก แต่มันเล็กแค่เนี้ยเวลาพิมพ์เนี่ยมันพิมพ์ได้จริงไหม แล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษภาษาไทยเป็นไง เดี๋ยวไปดูตอนรีวิวครับ ตัวต่อไปตัวที่สี่ครับ ตัวเนี้ยตอนผมซื้อเนี่ยไม่มีชื่อ Keyboard แล้วก็ตอนอผมได้ของมาก็ไม่มีชื่อ Keyboard ทั้งในกล่องอะไรก็ไม่มีชื่อ Keyboard แต่ว่าเวลา pair เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นว่า Keyboard บลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็เหมือนรุ่น หนึ่งห้าศูนย์สาม แล้วก็ผมซื้อจากร้านชื่อว่า Seeda ตัวนี้ผมเรียกมันเลยว่า Seeda หนึ่งห้าศูนย์สาม แล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันพับเป็นสามท่อนเหมือนกัน แต่ว่าจุดเด่นก็คืออยู่ส่วนด้านขวาสุด ก็คือเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าตอนเราซื้อเนี่ยสามารถที่จะใช้มันเป็นแบบ mouse pad หรือว่าเป็น numpad ก็ได้ numpad ก็คือเป็นแป้นที่พิมพ์ตัวเลขครับ mouse pad ก็คือเป็นเหมือนเป็นเหมือน trackpad เป็นใช้แทนเมาส์อะไรเงี้ย ก็แต่ว่าผมอะก็งงชื่อเรียกตอนที่จะซื้อนิดนึงอะไรเงี้ย ลองดูในชื่อเรียกที่เขาใส่อะว่าตอนซื้อเนี่ยคืออะไร คือดูชื่องงมาก แต่พอดูภาพอ๋อ ก็พอเข้าใจได้ ตัวนี้หนักกลางๆก็คือ สองร้อยสามสิบหก กรัม ด้านหลังเนี่ยเป็นพลาสติกแต่มี texture นะ ก็ดูพรีเมียม แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นพลาสติกแข็งก็ก็ดูพรีเมียมเหมือนกัน ก็จริงๆก็ดูค่อนข้างดีเลย แต่ก็ไม่ไม่ดีเท่ากับตัว BOW หนึ่งเก้าเก้า บี นะครับ ตัวที่ห้าตัวสุดท้ายชื่อว่า Hex Trim Folding แล้วกัน ตัวนี้เนี่ยผมซื้อเป็นตัวสุดท้ายเพราะว่าชอบดีไซน์ไอตัว BOW หนึ่งเก้าเก้า บี นี่แหละ ผมพูดมันหลายครั้งเพราะว่าผมว่า mechanic มันมันดีที่สุด แต่รู้สึกว่าไอตัว BOW ตัวนั้นจะเล็กไปหรือเปล่า พิมพ์ไม่ถนัดหรือเปล่า ก็เลยซื้อที่มันเป็น form factor คล้ายๆกัน ก็คือพับแบบแนวตั้งเป็นสามท่อน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็เออหนัก สองร้อยแปดสิบหก กรัม ก็หนักกลางๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เวลากางมาเนี่ยจะมีที่กางด้านส่วนบนสุดเนี่ยสามารถวางอุปกรณ์ได้ด้วย ด้านหลังเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ด้านหน้าเป็นพลาสติกแข็ง แต่ส่วนที่วางอุปกรณ์ตรงนั้นเนี่ยเออมันเวลากางมาเนี่ยมันจะเป็นส่วนพลาสติกอย่างเดียวบางๆ ก็ดูไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่ แต่ว่าก็ก็กางแบบนี้ครับ แล้วก็มาดูการใช้งานเอ่อแล้วก็ผลการรีวิวของผมมั่งก็กลับมาดูที่ตัวแรกกันก่อนครับ ก็คือตัว Targus ตัว Targus เนี่ยการใช้งานเนี่ยง่ายมาก เวลาใช้งานก็แค่เปิดมันออกมา มันพับอยู่ใช่ไหมเปิดมันออกมาปุ๊บ ถ้าเกิดเราเคย pair แล้วก็มันก็จะ pair อุปกรณ์ที่เราเคย pair ไว้แล้ว แล้วก็ใช้งานได้เลย แค่นั้นเลย แล้วก็ถ้าจะเก็บก็แค่ปิดไม่มีก็ปิดก็จบเลย ก็ไม่มีปุ่มเปิดไม่มีปุ่มปิดอะไรแบบนั้น ก็เออแค่นั้นเลย เวลาจะ pair เนี่ยเอออาจจะงงๆนิดนึงหนึ่งคือต้องเลือกเลือกอุปกรณ์ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ pair อุปกรณ์ได้ทั้งหมด สาม อุปกรณ์ ไม่ได้ pair พร้อมๆกันนะครับ ต้องเลือกว่าเป็นตัว หนึ่ง หรือตัว สอง หรือตัว สาม เวลาใช้งานเนี่ยก็คือแค่กดฟังก์ชัน แล้วก็กดตัว หนึ่งหรือ สอง หรือ สาม ก็คือตัว Q ตัว W หรือตัว E แค่นั้น แล้วก็พอกดเลือกอุปกรณ์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องกดกด pairing ด้วย ก็คือกดฟังก์ชันพร้อมกับตัวตัว Z หรือตัวที่เรียกว่า pairing มันถึงจะ pair กดค้างไว้แป๊บหนึ่งตัวฟังก์ชันกับตัวตัว Z เนี่ยค้างไว้แป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้น pairing แล้วเราก็ pair ได้เลย ตัวนี้ไม่มี backlight นะครับ สิ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือตัวนี้มันบางมาก เบามาก เบาที่สุดใน ทุกตัวที่ที่มีอย่างที่บอก แล้วก็การใช้งานเนี่ยคือผมว่ามันฉลาดมาก ก็แค่เปิดก็ใช้งานได้เลย ปิดก็จบการใช้งานแค่นั้นเลยแบบง่ายๆ แล้วตัวโปรไฟล์ของ Keyboard เนี่ยมันค่อนข้างต่ำเวลาพิมพ์อ่ะผมว่าพิมพ์ค่อนข้างง่ายเลยนะ ก็คือกดลงมานิดนึงมันก็มันก็ติดแล้วพิมพ์ค่อนข้างง่ายเลย ข้อเสียครับ ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือการที่มัน split เนี่ยแหละ การที่มันแยก Keyboard ซ้ายกับขวาเนี่ยแหละ การที่มันแยกเนี่ยคือเขาบอกมันเป็น ergonomic ใช่ไหมจะได้วางมือเป็นมุมแล้วก็พิมพ์สบายขึ้น ผมใช้งานมาเนี่ยผมไม่รู้สึกแบบนั้นว่าเฮ้ยมันรู้สึกอย่างนั้นเออดีขึ้นสบายมือขึ้นหรืออะไร ไม่ มันกลายเป็นข้อเสียของผมแทน โดยเฉพาะตำแหน่งของตัว B ตัว B เนี่ยมันจะอยู่แถวล่างสุดเอ่อด้านตรงตรงกลาง คือปกติคนพิมพ์สัมผัสเนี่ยเอ่อบอกไว้ก่อนผมพิมพ์เนี่ยผมพิมพ์สัมผัสทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเวลาผมรีวิวอะไรพวกนี้ผมพิมพ์สัมผัสทั้งหมด แล้วก็เวลาเอ่อผมใช้งานเนี่ยผมใช้งาน Mac เป็นประจำบ่อยๆนั้น Keyboard layout ที่ผมใช้บ่อยที่สุดก็คือ Keyboard Mac ผมก็จะมีความถนัด Keyboard Mac เวลาผมเทียบก็จะเทียบลักษณะแบบนั้นตลอดนะครับ ก็ก็กลับมาที่ตัว B คือตัว B เนี่ยคือถ้าใครพิมพ์สัมผัสเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางด้านล่าง มันก็ขึ้นอยู่กับคนพิมพ์สัมผัสเนี่ยว่าจะใช้นิ้วชี้ด้านขวาหรือนิ้วชี้ด้านซ้ายมันอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะมันก็ต้องเลือกว่าจะใช้นิ้วชี้ด้านขวาหรือนิ้วชี้ด้านซ้าย ผมเป็นคนที่ถนัดใช้นิ้วชี้ด้านขวา ก็จะดึงลงมาหน่อยยืดมาหน่อยแล้วก็ใช้นิ้วชี้ด้านขวา แต่เห็นไหมครับว่าตัว B เนี่ยมันไปอยู่ด้านซ้ายเวลามัน split แล้วงั้นผมก็จะมีปัญหาเวลาพิมพ์ตัว B มาก ก็ถึงแม้ว่าผมจะพยายามแล้วอะไรเงี้ยมันก็ยังผิดประจำเพราะว่ามันเป็นเป็นนิสัยของผมอะเป็นการพิมพ์สัมผัสของผมแบบเนี้ยก็จะพิมพ์ตัว B ก็จะผิดเยอะ เสร็จแล้วพิมพ์ผิดเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะ delete พอกด delete ผมก็จะมาเจอว่าเฮ้ยปุ่ม delete มันเล็กกว่าปกติ แล้วก็มองเข้าไปทั้งแถวเลย ก็จะรู้ว่าเฮ้ยแถวบนทั้งแถวเนี่ยแถวที่เป็นตัวเลขเนี่ยภาษาอังกฤษทั้งแถวเนี่ยมันเป็นขนาด Keyboard แบบครึ่งเดียวกับขนาดของตัวอื่น ลองมองดูก็จะจะเห็นว่าขนาดแค่ครึ่งเดียวมันเวลาพิมพ์เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างตัว delete ที่ใช้บ่อยๆอย่างเงี้ยผมก็จะกดพลาดเวลาพิมพ์ B ผิดแล้วกด delete ก็ผิดอีกอะไรเงี้ยก็ก็มีปัญหาเยอะมันก็จะพิมพ์ได้ได้ไม่ไหวเท่าไหร่ โดยเฉพาะภาษาไทยที่แถวนั้นทั้งแถวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยภาษาไทยก็จะใช้เป็นตัวอักษรเยอะมาก ภาษาอังกฤษเนี่ยตรงนั้นมันจะเป็นตัวเลขที่ใช้ไม่บ่อยเท่าไหร่เท่ากับภาษาไทย เพื่อเห็นภาพว่าเอ้ยผมพิมพ์ได้ดีแค่ไหน Keyboard ตัวนี้เมื่อเทียบกับตัว Keyboard ของ Mac ผมก็ไปเข้าพวกเว็บไซต์ที่ทดสอบความไวในการพิมพ์อันนี้เป็นทดสอบเอ่อการพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ ก็เนี่ยก็คือด้านซ้ายเนี่ยก็คือตัว Mac ผมใช้เป็นตัว default เป็นตัว reference แล้วกันเป็นตัวอ้างอิงที่ที่บอกว่าปกติเนี่ยผมพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ยด้วยได้ความเร็วประมาณเท่านี้แหละ ก็คือหน่วยตรงนี้ก็คือ หกสิบ ตรงนี้ก็คือ word per minute ก็คือคำต่อนาที ก็คือใน หนึ่ง นาทีเนี่ยผมสามารถจะพิมพ์ได้ประมาณ หกสิบ คำเอ่อตรงนี้เนี่ยเป็นค่าเฉลี่ย หกสิบ นะครับ เวลาผมทดสอบเนี่ยผมทดสอบ ห้า ครั้ง แล้วก็เอ่อค่าที่ผมบอกคือค่าเฉลี่ยของทั้ง ห้า ครั้งนั้น แล้วก็เอ่อความกว้างตรงนี้ก็คือ ใน ห้า ครั้งเนี่ยที่ผมพิมพ์น่ะมันมีกับความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน บางครั้งผมก็อาจจะพิมพ์พิมพ์ไวหน่อยก็ได้หลายคำต่อ minute อะไรเงี้ย บางครั้งผมอาจจะพิมพ์ช้าก็จะจะได้น้อยหน่อยอะไรเงี้ย ตรงนี้คือความกว้างคือค่าค่าการเบี่ยงเบนศูนย์กลางอะไรเงี้ย ก็ตรงนี้ได้ หกสิบเอ่อ word per minute นะครับ ค่า reference ของผม ส่วน Keyboard ตัวนี้เนี่ย ตัว Targus ตัวเนี้ยผมได้ สี่สิบหก ก็คือน้อยกว่า ก็คืออย่างที่ผมบอก ผมมีปัญหาเรื่องกด B แล้วก็กดตัว delete เสร็จแล้วก็มาดูความเร็วในการพิมพ์ภาษาไทยมั่ง ก็อย่างแรกเลยที่สังเกตเห็นก็คือผมพิมพ์ภาษาไทยได้ช้ากว่าภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะ ตัว reference เนี่ยตัว Mac เองก็ได้แค่ สามสิบเจ็ด อะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ก็ยิ่งช้ากว่าเยอะเหมือนกันก็คือได้แค่ ยี่สิบสอง คำต่อ minute สาเหตุก็อย่างที่ผมบอกก็คือตัวหนึ่งตรงไอ้ตัวตัว B เนี่ยภาษาไทยมันคือสระอิใช่ไหมก็ก็เหมือนกันเวลาผมพิมพ์สระอิเนี่ยก็จะผิดเยอะเสร็จแล้วแถวบนทั้งแถวเนี่ยภาษาไทยอ่ะมันมีการใช้งานค่อนข้างเยอะ อย่างตัวแถวบนทั้งแถวเนี่ยมันก็จะเป็นพวกตัวคอควายต่อเต่าจอจานขอไข่ชอช้างอะไรพวกเนี้ยพวกเนี้ยเวลาพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวพวกนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะก็จะพิมพ์ค่อนข้างผิด แล้วถ้ามองลึกลงไปอีกเนี่ยด้านตัวถึงแม้ไม่ใช่แถวบนสุดเนี่ยแถวลงมาหน่อยเนี่ยแถวสองแล้วก็แถวสามเนี่ยมันด้านขวาเนี่ยบอใบไม้ลอลิงขอไข่ตัวเนี้ยเนี่ยหรือวอแหวนงองูตัวเนี้ยก็จะเป็น half size เหมือนกัน เป็นขนาดครึ่ง แต่เป็นครึ่งแบบแนวตั้งเนี่ยด้านบนสุดเป็นครึ่งแบบแนวนอนใช่ไหมก็เนี่ยแหละการที่พยายามทำให้ Keyboard มันเล็กลงเนี่ยเราไปเปลี่ยนขนาดของตัวแป้นพิมพ์เนี่ยมันทำให้คนพิมพ์สัมผัสเนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนกัน ก็ก็เลยได้ผลเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งใหญ่ๆเลยสังเกตอะไรไหมครับ คือตัวแป้น Keyboard เนี่ยไม่มีตัวอักษรภาษาไทยเลเซอร์มาให้นะครับ ก็คือมีแค่ภาษาอังกฤษ แต่ Targus เนี่ยเขาก็แถมสติ๊กเกอร์มาให้เอ่อเป็นภาษาไทยด้วยไว้สำหรับแปะอะไรเงี้ยสำหรับใครที่ไม่ได้พิมพ์สัมผัสและไม่รู้ว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อีกนั่นแหละไอ้สติ๊กเกอร์ที่เขาแถมมาให้เนี่ยไอ้ตัวตัวแถวบนสุดเนี่ยสติ๊กเกอร์เนี่ยมันเป็น full size แต่ว่าตัวแป้นพิมพ์จริงๆมันเป็น half size เป็นแค่ครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะให้ผมแปะไงครับแปะไปมันก็น่าเกลียดอะไรเงี้ยก็ฝาก Targus นิดนึงครับอยากให้สติ๊กเกอร์มัน match มันจะได้แปะแล้วมันจะได้สวยๆครับหรือไม่ให้ดีที่สุดเนี่ยก็คือเลเซอร์ภาษาไทยมาให้เลยจะดีกว่า ตัวต่อไปคือ BOW เอ่อ เอช บี ศูนย์ เก้า เก้า บี นะครับ ตัวนี้จุดเด่นอย่างที่ผมบอกก็คือตัวที่มี backlight ถ้าซื้อรุ่นที่มี backlight เนี่ยจะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ก็มีขายรุ่นที่มีไม่มี backlight ด้วยก็คือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท ก็ตัวนี้เวลาใช้งานก็จะง่ายๆเหมือนกันไม่มีปุ่มเปิดปิด เวลาจะเปิดใช้งานก็แค่กางมาปุ๊บกางปุ๊บถ้าเกิดเคย pair ไว้แล้วมันก็จะ pair เลย ก็เปิดแล้วก็ใช้งานแล้วก็ pair เลย เวลาจะปิดก็เวลาจะปิดไม่ไม่ใช้งานก็แค่พับก็จบ ส่วนถ้าใครไม่เคยใช้งานจะ pair เวลาจะ pair เนี่ยก็กดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็ปุ่ม delete ที่เป็นรูปตัวบลูทูธพร้อมๆกัน กดค้างไว้แป๊บหนึ่งเสร็จแล้วมันก็จะขึ้น pairing แต่ว่าตัวไฟ แอล อี ดี เนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นกระพริบไวๆเหมือน Keyboard ทั่วไปเวลาขึ้น pairing นะมันจะขึ้นช้าๆแต่คือมัน pair แล้วถ้าคุณมีอุปกรณ์อยู่ข้างๆคุณจะเห็นบลูทูธมันมันขึ้นละ Backlight Backlight เนี่ยเวลาการใช้งานเนี่ยก็คือกดปุ่มตัวฟังก์ชันแล้วกดกดปุ่ม alternate ซึ่งมันเป็นรูปปุ่มไฟใช่ไหมก็เป็นการที่จะเปิดปิด backlight แล้วก็มีระดับความสว่างของ backlight ได้ สอง ระดับ เสร็จแล้วตัว backlight เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย ก็คือกดตัวฟังก์ชันแล้วก็ปุ่ม alternate ที่เป็นรูปไฟใช่ไหมแล้วก็กดปุ่มอักษรขึ้นลง มันก็จะเปลี่ยนสีได้ สาม สี มีตัวสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวครับผม ข้อดีของตัวนี้ก็คือตัว Keyboard เนี่ย layout เนี่ยเป็น full size Keyboard แบบเต็มเลย คือถ้าคุณเทียบกับตัว MacBook Air ตัว เอ็ม วัน เนี่ยเป็นเหมือน Keyboard เหมือนตัว MacBook Air เอ็ม วัน เป๊ะเลย เพราะฉะนั้นใช้งานง่ายเวลาพิมพ์เนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องให้ปุ่มมันขนาดไม่เท่ากันหรืออะไรเงี้ยพิมพ์เนี่ยพิมพ์สัมผัสเนี่ยใช้งานง่ายมาก แล้วก็ตัวนี้เป็น Keyboard ทั้ง ห้า ตัวเนี่ยที่ผมมีที่สามารถใช้ทั้งบลูทูธได้ด้วย แล้วก็สามารถใช้ทั้งสายได้ด้วย คือถ้าคุณเอาสายตัว micro ยู เอส บี เนี่ยเสียบตัวนี้ เสร็จแล้วก็ไปเสียบตัวอุปกรณ์ของคุณ คุณก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เป็น Keyboard แบบมีสายได้ด้วย ตัวอื่นทำไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้มีไฟ backlight สามสีอย่างที่บอกเป็นข้อดี แต่ว่าถ้าไปลองใช้งานจริงๆเนี่ยกลางวันเนี่ยผมแทบมองไม่เห็นตัว backlight เลย ต้องกลางคืนที่ค่อนข้างมืดหน่อยถึงจะได้ใช้ตัว backlight ผมว่าก็ถ้าคุณไม่ได้ใช้งานในที่มืดจริงๆอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ แนะนำให้ซื้อตัวที่ไม่ต้องมี backlight ดีกว่า ถูกกว่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยคือผมว่าดีไซน์มาดีมากๆ สามารถที่จะใช้เป็นแกะแล้วก็สามารถที่จะใช้มาเป็นตัวที่ตั้งอุปกรณ์ได้เลย ข้อเสีย ข้อเสียตัวนี้อย่างแรกเลยก็คือการ pair ได้แค่กับอุปกรณ์เดียว ไม่ได้มีให้เลือกเอ่อสามตัวเหมือนอย่างตัว Keyboard อันอื่น แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยไอ้ตรงที่พับเนี่ยที่มันเป็นสามท่อนตรงนี้เนี่ยด้านล่างเนี่ยที่ที่มันเหมือนผมว่าให้มันเท่นะเป็นเหมือนกันดั้มเป็น mechanical ที่ที่ดูดี แต่พอมาจับของจริงอ่ะไอ้ตรงส่วนที่ครอบในตัวการพับเนี่ยมันเป็นพลาสติกบางๆ แล้วมันทำให้รู้สึกเอ้ยมันแบบหลวมรู้สึกมันไม่พรีเมียมเลย เวลาจับก็จะรู้สึกว่าก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรเงี้ยเออไม่รู้สึกไม่ค่อยดี นอกจากนั้นเนี่ยเวลาวางลงไปบนบนโต๊ะแบนๆเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันไม่เรียบ ด้านตรงกลางจะนูนขึ้นมาหน่อย ด้านขวาจะแบนลงไปพอมันไม่เรียบปุ๊บเนี่ยเวลาพิมพ์อะไรที่มันอยู่ขอบๆเนี่ย Keyboard ก็จะชนกับพื้นก็จะมีเสียงดังแก๊ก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 โดยเฉพาะเวลากด delete อะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างน่ารำคาญ ข้อเสียสุดท้ายคือตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะ โดยเฉพาะเมื่อรวมกับตัวเคสแล้ว มาดูความไวในการพิมพ์บ้าง ก็พิมพ์ภาษาอังกฤษก็อย่างที่ผมบอกก็คือมันเป็น full size มันเหมือนตัวของ Mac เลยเพราะฉะนั้นผมก็พิมพ์ได้ความไวไม่ต่างกับ Mac อะห้าสิบเก้า เทียบกับ หกสิบ ตัวนี้ก็ไม่ต่างกันเวลาเทียบกับตัวผมพิมพ์กับ Mac ตรงๆอะไรเงี้ย มาดูภาษาไทยบ้าง ภาษาไทยก็ก็ถือว่าก็คือไม่ค่อยไม่ค่อยต่างอะไรก็คือ สามสิบห้า กับ สามสิบเจ็ด แต่คือดูความกว้างของข้อมูลก็คือมันมีบางครั้งที่ผมพิมพ์ได้ค่อนข้างช้า ก็ถ้าสังเกตเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกตัวนี้มันไม่ได้แบนมากขอบสองข้างด้านซ้ายด้านขวา มันก็จะเหมือนเอียงลาดลงไปนิดนึง แล้วเวลากดก็เหมือนต้องเอานิ้วกดลงไปลึกลงนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ปุ่มโดยเฉลี่ยเนี่ยผมว่าสูงกว่า Mac เอ่อนิดนึง มันก็เลยเอ่อโดยรวมแล้วก็เหมือนจะ เอ่อเกือบเหมือนแหละ แต่ไม่เหมือนก็ใกล้เคียงใกล้เคียง ตัวต่อไปเจ้าตัวเล็กครับ BOW เอช บี หนึ่งเก้าเก้า ตัวนี้ถึงจะตัวเล็กแต่ราคาไม่เล็กนะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาท ก็อย่างที่ผมบอกมันราคาแพงเพราะว่าตัว mechanic เนี่ยค่อนข้างจะดี แล้วก็มีแม่เหล็กตัววัสดุที่ใช้ก็ค่อนข้างพรีเมียม ก็เออก็สมราคามันผมผมว่า ตัวนี้เวลาใช้งานเนี่ยพอกางมาเนี่ยมันจะยังไม่ pair มันยังไม่เปิดเลยนะครับ มันมีปุ่ม power อยู่ด้านขวา ก็ต้องดันลงมา มันถึงจะเปิด เปิดเสร็จแล้วเนี่ยเวลา pair เนี่ยก็ default เนี่ยเวลากดเนี่ยก็คือกดตัวเออมันมัน pair ได้สาม device ตัวนี้ pair ได้สาม device แต่ละ device เนี่ยก็ปุ่มชัดเจนเป็นสีฟ้าเนาะ แต่ว่าเวลา pair ต้องเริ่มจากตัวที่หนึ่งไปก่อน ตัวที่สอง แล้วก็ค่อยตัวที่สาม ก็คือตัวที่หนึ่งต้อง pair ให้เสร็จก่อน ตัวที่สองจะทำถึงจะ pair ได้ แล้วก็ตัวที่สามถึงจะ pair ได้ เวลาจะ pair เนี่ยหลังจากเปิด power เสร็จปุ๊บ ก็มากดตัวฟังก์ชัน แล้วก็กดตัว device ที่หนึ่ง ซึ่งก็คือปุ่ม B ใช่ไหม กดไปทีนึงปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นไฟกระพริบเลย ก็เป็น device ที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ pair ไป คราวนี้ก็ค่อย pair device ที่สองได้ ถ้าอยากจะ pair อะไรเงี้ย เวลาจะเลิกการใช้งานเนี่ย นอกจากที่ต้องพับแล้ว ก็อย่าลืมกดปุ่ม power ด้านด้านขวาเนี่ย ดันขึ้นไปด้วยในการปิดนะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือความปึกบอกหลายๆรอบมาก ความปึกของ mechanic ไม่ว่าการพับไม่ว่าการกางออกมา แล้วก็ตัวนี้ดีไซน์เนี่ยมันรวมขาตั้งที่จะใช้วางอุปกรณ์ได้ด้วย แต่ขาตั้งเนี่ยดูจริงๆให้เหมือนจะเท่นะ แต่มันวางได้แค่มือถือ ถ้าวางแท็บเล็ตเนี่ยผมวาง iPad ไปเนี่ยวางแนวตั้งเนี่ยล้มไม่ได้ วางแนวนอนเนี่ยก็ยก Keyboard ลอยขึ้นมา ผมว่าก็ไม่เหมาะ มันก็เหมาะที่จะวางตัวมือถืออย่างเดียว แล้วมือถือเนี่ยถ้าเกิดตัวนี้มันปรับมุมไม่ได้ ถ้าเคสเนี่ยมันหนาหน่อย มุมมือมุมมันเวลาวางไปเนี่ยมันก็จะก้มมองไม่ค่อยถนัดอีก ก็ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ก็ต้องดูว่าเหมาะสำหรับวางไหม แต่จริงเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้วางก็ได้ เราก็แค่ใช้มันเป็น Keyboard ธรรมดา เพราะมันตัวค่อนข้างเล็กมากมาเรื่องการพิมพ์มั่ง การพิมพ์เนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าภาษาอังกฤษอ่ะพิมพ์ได้ค่อนข้างดีเลย ไม่มีปัญหา คือถึงมันจะตัวเล็ก แต่ปุ่มมันผมว่าก็ไม่ได้เล็กกว่าตัว Keyboard ใหญ่ๆเท่าไหร่เลย เพราะฉะนั้นเวลาพิมพ์ตัวภาษาอังกฤษเนี่ยค่อนข้างจะโอเค แต่ด้านไอ้ปุ่มแถวด้านบนเนี่ยมันค่อนข้างเล็ก ก็เป็นครึ่งหนึ่งของตัวปุ่มธรรมดา แล้วก็เพราะฉะนั้นเวลาพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยก็จะมีปัญหาถ้าไปใช้ตัวตัวอักษรด้านบนอะไรเงี้ย แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช้ตัวอักษรด้านบนแถวบนสุดเนี่ยไอตัวงองูเนี่ยเวลาพิมพ์เฮ้ยงองูซึ่งมันอยู่นิ้วก้อยขวาเวลาพิมพ์สัมผัสเนี่ยเฮ้ยมันหายไปไหนวะอะไรเงี้ยงงมาก นอกจากงองูอะแล้วชอช้างก็หายไปด้วยเฮ้ยชอช้างอยู่ไหนวะอะไรเงี้ยซึ่งงองูมันก็คือต้องไปพิมพ์ตัวฟังก์ชัน แล้วก็เครื่องหมายเอ่อน้ำขีดหนึ่งด้านบนอะไรเงี้ยนั่นคืององู ซึ่งต้องกดฟังก์ชันนะไม่ได้กด shift ด้วยซ้ำแล้วก็ชอช้างก็ต้องเป็นฟังก์ชัน แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับถึงจะเป็นชอช้าง อันนี้แบบเอ่อแบบ แปลกพิสดารนิดนึงอ่ะอันนี้ก็ต้องปรับตัวเยอะ ซึ่งสามารถปรับตัวได้ไหมผมก็พยายามปรับตัวก็พอจะปรับตัวได้นะแต่ต้องใช้เวลามากไปดูความเร็วที่ผมพิมพ์ได้มั่งก็ตัวนี้ก็ช้ากว่าตัว Mac ที่ผมเป็นตัวอ้างอิงเนาะแต่ว่าก็เร็วกว่าตัวเอ่อ Targus นิดหน่อยได้ค่าเฉลี่ย สี่สิบแปด แต่ว่าค่าความเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยก็คือกว้างหน่อย ก็คือตัวนี้ก็บางทีผมพิมพ์ได้ได้ไวบางทีผมพิมพ์ได้ช้าแต่โดยเฉลี่ยก็คือไวกว่าตัว Targus นิดหน่อย ภาษาไทย ภาษาไทยก็เนี่ยน้อยที่สุดเลย ยี่สิบ น้อยกว่าตัว Targus อีก อันนี้คือผมพยายามปรับตัวแล้วนะ ก่อนที่ผมจะมาทดสอบ ห้า ครั้งเนี่ยของภาษาไทยเนี่ย ผมก็พยายามจะพิมพ์งองูชอช้างอะไรให้ให้เรียบร้อยแล้วนะ แต่แต่อย่างหนึ่งที่ที่อยากจะบอกคือเวลาพิมพ์ภาษาไทยเนี่ย ภาษาไทยเวลาพิมพ์หรืออะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างจะยาวไอ้คำว่า word per minute เนี่ยมันก็ไม่เท่ากับตัวภาษาอังกฤษนะ มันค่อนข้างจะยาวแล้วก็ยากกว่าต้องกด shift กดอะไรมากกว่า มันก็ยิ่งยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ และตัวนี้งองูชอช้างนี่ค่อนข้างจะหนักเลย ตัวต่อไปตัว Seeda หนึ่งห้าศูนย์สาม ตัวนี้เนี่ยก็คือราคาเนี่ย หนึ่งพันสี่สิบสี่ บาท ถ้าเลือกเป็น trackpad หรือว่าเป็นเมาส์นะครับ อย่างที่ผมรีวิวตัวนี้ หรือคุณจะเลือกเป็นตัว numpad ก็ได้ ตัว numpad จะถูกกว่าก็เป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยเปิดเปิดปุ๊บก็ยังไม่เปิด power นะครับ ตัวนี้มีปุ่ม power ต่างหากเหมือนกัน ปุ่ม power เนี่ยจะอยู่ด้านบนขวาก็กดเปิดมันถึงจะเปิด แล้วก็เวลา pair เนี่ยก็ต้องเลือก device ก่อน ตัวนี้ต่อ device ได้ สาม device เวลา pair เนี่ยก็กดตัวฟังก์ชันแล้วก็เลือก device ว่า หนึ่ง หรือ สอง หรือ สาม กดเลือกปุ๊บเสร็จแล้วเวลาจะ pair เนี่ยเลือกเสร็จปุ๊บเวลาจะ pair กดฟังก์ชันแล้วกดตัว tab ที่เป็นรูปเครื่องหมาย wireless อีกทีหนึ่งค้างไว้แป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นไฟกระพริบให้ให้รู้ว่า pair แล้วก็สามารถที่จะ pair ได้ ตัวนี้ไม่ต้อง pair เรียงมันยังเจ้าเจ้าตัวเล็กอะไรเงี้ยจะ pair ตัวที่สองก่อนก็ได้ตัวที่หนึ่งก่อนก็ได้หรือตัวที่สามก่อนก็ได้แล้วแต่ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือค่อนข้างเบา แล้วก็ตัวนี้mechanic เนี่ยปึกมากเออผมว่าแต่ว่าผมว่าปึกรองจากตัวเจ้าตัวเล็กอะไรเงี้ย วัสดุเนี่ยไม่พรีเมียมเท่ากับตัวเล็กเป็นพลาสติกทั้งหมดข้างหลังไม่ได้เป็นอลูมิเนียมอย่างเจ้าตัวเล็กอะไรเงี้ย เวลาวางไว้ Keyboard ตัวเนี้ยวางไปแล้วแนบสนิทกับพื้นเวลาพิมพ์เนี่ยเออนุ่มมากไม่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรเงี้ยแล้วก็เออปุ่มเนี่ยเออมันเออไม่ได้สูงจากตัวฐานมากเวลากดลงไปนิดนึงมันก็ก็พิมพ์แล้วพิมพ์แล้วค่อนข้างง่ายมากตัวขนาด Keyboard เนี่ยแทบจะ full size เลยมีบางปุ่มเนี่ยด้านขวาที่เป็นแค่เออเป็น half size เป็นขนาดครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยครึ่งหนึ่งแนวตั้งนะด้านด้านขวาซึ่งเวลาพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าตรงนั้นนะไม่ได้ใช้เลยพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยบางตัวเนี่ยก็ก็จะต้องใช้ตรงนั้นบ้างก็จะมีปัญหาภาษาไทยนิดหน่อยข้อเสียเนี่ยตัว trackpad เนี่ยปุ่มเมาส์ด้านขวาเนี่ยคือใช้งานได้ไหมใช้งานได้แต่มันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ไม่ค่อยไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เอ่อตัวนี้สามารถที่จะใช้แบบ หลาย ๆ นิ้วได้ด้วยนะ คือนอกจากใช้นิ้วเดียวเป็นเมาส์อะไรเงี้ย กดคลิกซ้ายคลิกขวาได้ ก็สามารถได้ใช้แบบ สอง นิ้ว pinch แบบซูมเข้าซูมออกอย่างเงี้ยได้ แต่ว่ามันไม่ได้ละเอียดเท่ากับตัว trackpad ของ Mac นะ มาดูความเร็วในการพิมพ์มั่ง อันนี้พิมพ์ภาษาอังกฤษ ก็ภาษาอังกฤษเนี่ย โดยค่าเฉลี่ยเร็วกว่าตัว Mac นิดนึง ก็เทียบเท่าแหละ แต่ความเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยมากกว่า บางครั้งก็เร็วกว่า แต่มีบางครั้งที่ช้ากว่า ก็ถ้าไปไปเจอตัวคำที่มันต้องใช้ด้านด้านขวาครึ่งไอ้ปุ่มครึ่งนึงเนี่ยก็อาจจะมีปัญหานิดนึง ภาษาไทย ภาษาไทยก็พอจะพิมพ์ได้อยู่ในอยู่ในตระกูลพวกที่พิมพ์ภาษาไทยได้ได้เร็วอะไรเงี้ยไม่ได้แย่มาก เพราะว่าแถวบนก็ยังยังเต็มอยู่อะไรเงี้ยมีเฉพาะแถวด้านขวาบางตัวเนี่ยถ้าไปเจอคำพวกนั้นเนี่ยลอลิงก็คนฟอฟ้างองูอะไรพวกเนี้ยก็ที่มันเป็น half size เนี่ยก็จะจะมีปัญหาบ้าง แต่โดยรวมก็ถือถือว่าอยู่ในกลุ่มที่พิมพ์ได้ค่อนข้างไวอยู่ ตัวสุดท้ายตัวนี้ชื่อว่า Hex Trim Folding นะครับ ตัวนี้ถูกที่สุดแล้ว ราคา แปดร้อยยี่สิบสอง บาท เวลาใช้งานเนี่ยก็กางมาตัวนี้เป็น สาม ท่อนกางในแนวตั้งนะครับ แล้วก็เอ่อพอกางมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีปุ่ม power ด้านขวาก็ต้องไปเปิดปุ่ม power ด้วย เปิดเซตเนี่ยก็เวลา pair เนี่ยก็ตัวนี้ pair ได้หนึ่ง device pair ได้หนึ่งอุปกรณ์ ก็กดปุ่ม connect เนี่ยค้างไว้ประมาณ สาม วิมันก็จะขึ้น pairing แต่ว่าตัวไฟเนี่ยมันไม่กระพริบถี่นะครับ แต่มันก็จะขึ้น pairing สามารถ connect ได้เหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยข้อเสียเนี่ยก็อย่างที่บอกคือ pair pair ได้หนึ่งอุปกรณ์ pair ได้หนึ่ง device แล้วก็ตัว mechanic เนี่ยไม่ปึกเลย คือจะมีแม่เหล็กแค่ชุดเดียวอยู่ด้านบน ส่วนอื่นเนี่ยเวลาพับไปเนี่ยมันจะรู้สึกแบบหลวมๆไม่หมดเลย ไม่มีความปึกไม่มีความ snap เลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือที่ตั้งอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีอยู่ด้านด้านบนสุด แต่ไม่ค่อยดีบางแล้วก็ที่วางแคบ วาง iPad เนี่ยวางแนวตั้งไม่ได้ วางแนวนอนได้อะไรที่หนาๆวางเนี่ยก็จะวางไม่ได้ก็จะไหลหมดวางมือถือเนี่ยถ้าใส่เคสหนาๆก็จะวางไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้ามีอะไรที่เกี่ยวเนี่ยก็พอจะวางได้ในส่วนตั้งอุปกรณ์เนี่ยถ้าไม่กางออกมาก็จะกางคีย์บอร์ดได้ไม่เรียบติดพื้นอะไรเงี้ย form factor ตัวเนี้ยจริงๆมันก็ค่อนข้างใหญ่นะแต่ทำปุ่มออกมาเล็กทำให้กดพลาดง่ายๆ ผมว่าพลาดมากๆดีไซน์มาแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีสลักอักษรไทยไปที่ปุ่มนะด้านล่างก็ไม่มียางไม่มีวัสดุอะไรเดิมๆเวลาพิมพ์เนี่ยคีย์บอร์ดมันก็จะไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยตัวนี้ผมไม่ชอบที่สุดแล้ว เวลาไปใช้งานเนี่ยเวลาพิมพ์เนี่ยก็มีปัญหาเยอะเหมือนกัน ตำแหน่งปุ่มเนี่ยไปเปลี่ยนตำแหน่งปุ่มค่อนข้างเยอะแล้วก็ตำแหน่งปุ่มที่เปลี่ยนเนี่ยเป็นปุ่มที่ใช้บ่อยยกตัวอย่างปุ่ม delete ปุ่ม delete หรือปุ่ม backspace เนี่ยจริงๆมันควรอยู่แถวเดียวกับแถวที่เป็นตัวตัวเลขแล้วก็อยู่ด้านขวาสุดใช่ไหมอันนี้เลื่อนลงมาอีกแถวหนึ่งเลยเอาปุ่ม delete เลื่อนลงมาอีกแถวหนึ่งงั้นเวลาอย่างพิมพ์ภาษาอังกฤษเนี่ยผมจะกดปุ่ม delete ผมก็ได้ตัวเอ่อเครื่องหมายเท่ากับออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็ปุ่ม delete อยู่ข้างล่างก็ต้องแบบเอ่อกดผิดบ่อยมากๆเพราะว่ามันเป็นปุ่มที่ใช้บ่อยเวลาพิมพ์สัมผัสเนี่ยก็ปรับตัวลำบากมากเวลาพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยก็เจ้าปัญหาเหมือนกันไอ้ปุ่ม delete หรือ backspace เนี่ยแหละเวลากดปุ่ม delete เนี่ยก็จะได้ชอช้างออกมาเวลาจะกดเอ่อลอลิงก็กลายเป็นปุ่ม delete ไปเพราะมันย้ายตำแหน่งมาอยู่ตรงตำแหน่งนิ้วก้อยลอลิงพอดีอะไรเงี้ยเราจะกดบอบอใบไม้ลอลิงซึ่งเป็นตัวอักษรที่ใช้บ่อยเหมือนกันในภาษาไทยก็ต้องกดฟังก์ชันแล้วก็ต้องกด ตำแหน่งที่เลื่อนลงมาอีกบรรทัดหนึ่งเหมือนกัน งงมากๆตัวนี้พิมพ์สัมผัสแทบจะไม่ได้เลยมาดูความเร็วในการพิมพ์มั่งก็อันนี้คือพิมพ์ภาษาอังกฤษเนาะก็ตัวนี้ก็ได้ค่อนข้างช้าก็ประมาณห้าสิบ แล้วก็ตัวภาษาไทยปัญหาเยอะมากๆช้าที่สุดเลยช้ามากๆแทบจะพิมพ์สัมผัสไม่ได้เลยอันนี้ผมพยายามมากๆแล้วนอกจากวัดความเร็วในการพิมพ์เนี่ยผมก็วัดค่า latency ของ Keyboard มาด้วยค่า latency ของ Keyboard เนี่ยก็คือตั้งแต่ที่เรากดปุ่มพิมพ์เข้าไปกดปึ๊กเนี่ยแล้วกว่าจะตัวอักษรจะขึ้นมาบนหน้าจอเนี่ยใช้ความเร็วแค่ไหนคือถ้ามันช้ามากๆเนี่ยเหมือนเวลาเราพิมพ์มันก็จะหน่วงกว่าที่เราจะเห็นตัวอักษรขึ้นมาบนหน้าจอผมอยากรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่เท่าที่วัดเนี่ยทุกตัวที่วัดได้ได้ออกมาเนี่ยคือค่าน้อยกว่าเอ่อเจ็ดสิบ millisecond ซึ่งก็ถือว่าน้อยมากๆคือบางตัวก็จะเห็นว่าให้มันค่าลงต่ำกว่าตัวอื่นอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆตรงนี้มันอยู่ที่ความไวในการกดของผมด้วยซึ่งผมพยายามกดไวที่สุดที่ผมทำได้แล้วบางตัวก็กดไวได้กว่าตัวอื่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็คือทั้งหมดเนี่ยที่วัดออกมาน้อยกว่าเจ็ดสิบ millisecond ทั้งหมดเนี่ยก็คือพิมพ์ออกมาไม่หน่วงไม่มีปัญหาความหน่วงในการพิมพ์และแสดงผลบนหน้าจอแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ว่ามันใช้งานได้นานแค่ไหนคือจริงๆผมจะพยายามจะวัดมันว่าใช้งานได้นานแค่ไหนแต่ก็มีปัญหาเยอะแยะถ้าเล่ารายละเอียดก็ก็จะยาวมากอะไรเงี้ยเอาคร่าวๆเนี่ยผมดูว่าไอ้ตัวเล็กสุดเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมันเขียนสเปคว่าแบตเตอรี่หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ hour เนี่ยใช้งานได้มากกว่าห้าสิบชั่วโมงจริงๆผมว่ามันก็เหลือเฟือแล้วแหละตัวใช้งานแบบห้าสิบชั่วโมงถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ห้าสิบชั่วโมงเป๊ะๆใช้ได้สักสี่สิบชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยผมว่าก็ยังเหลือเฟืออยู่ดี ก็สรุปเลยครับถ้าให้ผมเลือกตัวที่ดีที่สุดในห้าตัวนี้เนี่ยผมเลือกตัว Seeda หนึ่งห้าศูนย์สาม ก็เพราะว่ามันพิมพ์สัมผัสได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างดีแล้วก็ mechanic เนี่ยก็ดีพรีเมียมไม่ดีที่สุดแต่ก็ค่อนข้างพรีเมียมเวลาวางกับพื้นเนี่ยก็แนบสนิทแล้วก็มีตัว mouse pad ด้วยหรือคุณจะเลือกเป็น numpad ก็ได้แล้วก็ตัวที่ผมจะแนะนำลงลองลงมาอีกก็คือตัวเล็กแต่ตัวเล็กเนี่ยถ้าใครพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยก็ต้องต้องฝึกระดับหนึ่งเพราะว่ามันต้องใช้แถบบนถึงเป็นตัวเล็กอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเป็น mechanic ที่ที่ดีมากๆผมชอบมากๆถ้าใครพิมพ์ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเนี่ยผมว่าปรับตัวนิดหน่อยใช้ได้เพราะว่าภาษาอังกฤษไม่ต้องไม่ต้องใช้แถบบนมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าใครใช้ backlight ก็คือต้องใช้ตัว BOW ตัวศูนย์เก้าเก้าที่มันเป็น backlight ครับตัวนั้นก็เป็น full size keyboard เหมือนกันเสียอย่างเดียวที่มันแบบไม่ค่อยเรียบอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบแล้วก็ mechanic เนี่ยไม่ปึกครับก็ทุกตัวมีลิงก์อยู่ใต้คลิปก็ถ้าใครซื้ออยากได้แบบนี้จริงๆแบบเป๊ะๆอย่างที่ผมรีวิวเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อจากลิงก์ใต้คลิปนะครับเพราะว่าใน Lazada กับ Shopee เนี่ยมันมี Keyboard ขายเยอะมากที่มันใกล้เคียงกันบางทีก็งงว่ามันต่างกันยังไงอะไรเงี้ยถ้าอยากได้เป๊ะๆแบบที่ผมรีวิวก็ตามลิงก์ใต้คลิปครับถ้าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืม subscribe กดกระดิ่งครับผมแล้วถ้าใครชอบมากๆอยากให้ผมขาดทุนน้อยลงมีเงินซื้อของมารีวิวอะไรแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆก็แนะนำสนับสนุนผมรายเดือนครับ Patreon และคุณจะได้คอนเทนต์พิเศษด้วยวันนี้ไปก่อนครับผมเอก Akponential
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got